Hot Property นำเสนอโดย
ความรู้สึกที่พิเศษเป็นสิ่งที่สร้างขึ้นมาได้
ไม่ต้องห่วงจ้ะ ทันแน่นอน
สำหรับผม ผู้นำทำในสิ่งที่คนอื่นคาดไม่ถึง
'Cause all of me loves all of you.
ซื้อคัมรี่ทุกรุ่นรับบัตรกำนัลสิทธิพิเศษ
Oh.
Camry The Ultimate Experience วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้
เนทูเรซ่าพัทยาเหนือ คอนโดมิเนียมติดถนนสุขุมวิทใจกลางเมืองพัทยา สไตล์ Modernized Art Park ด้วยแรงบันดาลใจจากธรรมชาติสู่การออกแบบคอนโดมิเนียมบนพื้นที่สีเขียวรูปแบบใหม่ ให้คุณได้พักผ่อนและสัมผัสความสุขท่ามกลางธรรมชาติอย่างมีศิลปะ เติมสีสันในทุกย่างก้าวของการใช้ชีวิตในเมืองพัทยา เนทูเรซ่าพัทยาเหนือ คอนโด low rise แปด ชั้น สี่ เฟส แปด อาคาร บนเนื้อที่กว่า ยี่สิบสอง ไร่ หนึ่ง ห้องนอนราคาเริ่มต้น หนึ่งจุดสามเก้า ล้านบาท และ สอง ห้องนอนราคาเริ่มต้น สองจุดหก ล้านบาท ตกแต่งพร้อมเฟอร์นิเจอร์ครบชุด พร้อมอยู่ พร้อมทั้งสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ความลงตัวทั้งหมดนี้ พร้อมให้คุณสัมผัสทุกวัน และเลือกชมห้องวิวสวยได้ก่อนใครที่ Sales Gallery โปรโมชั่นพิเศษ ตกแต่งครบ หิ้วกระเป๋าพร้อมเข้าอยู่ ฟรีค่าใช้จ่ายวันโอนทุกรายการ เริ่มเพียง หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น บาท พร้อมใช้ชีวิตแล้ววันนี้ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร ศูนย์ สาม แปด สอง สอง หนึ่ง หก ห้า ห้า เนทูเรซ่าพัทยาเหนือ ความสุขท่ามกลางธรรมชาติ อีกหนึ่งโครงการคุณภาพจาก เอ็น ซี Group
พัทยายังเป็นเมืองที่น่าลงทุนนะคะสำหรับอสังหาริมทรัพย์ นักลงทุนเชิญพบกับเราได้ที่ Ocean Residential Property นะคะ ศูนย์ สาม แปด เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ ค่ะ
Ocean Residential Property พัทยา Property Investor ผู้มากด้วยประสบการณ์ด้านการลงทุนในพัทยา ขอนำเสนอโครงการคอนโดมิเนียมที่น่าลงทุน ด้วยข้อเสนอพิเศษมากมาย Laguna Beach Resort Hot Price เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท
เราเลือกสรรโครงการที่มีคุณภาพนะคะ มาเสนอลูกค้า Think of Investment Think of Ocean ค่ะ
เชิญพบกับบูธ Ocean Residential Property หนึ่งถึงสามสิบ พฤศจิกายน เซ็นทรัลพัทยาชั้น หนึ่ง และชั้น หก หนึ่งถึงสามสิบ พฤศจิกายน Royal Garden พัทยา หกถึงสิบสอง พฤศจิกายน เซ็นทรัลลาดพร้าว สิบสี่ถึงยี่สิบ พฤศจิกายน เมกะบางนา ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด พฤศจิกายน เดอะไนน์พระรามเก้า ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ พฤศจิกายน มารีนาโบ๊ทโชว์พัทยา ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน ถึง สี่ ธันวาคม เมกะบางนา
และนี่ก็คือบริษัทนภัก Property Plus เป็นอีกบริษัทหนึ่งที่น่าสนใจในงานพัทยา Property Show ที่จัดขึ้นที่ดุสิตธานีพัทยาค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณณภักนาคาวิริยะ Managing Director ของนภัก
สวัสดีค่ะ
Property Plus กรุณาเล่าถึงความเป็นมาของนภัก Property Plus ด้วยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะอ่าสำหรับบริษัทนภัก Property Plus นะคะ เราเริ่มก่อตั้งเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด ค่ะ โดยมีนโยบายในการมุ่งเน้นสิ่งที่ดีให้กับลูกค้าในการคัดสรรอสังหาริมทรัพย์ที่ใช่ให้ลูกค้านะคะ ค่ะ แล้วก็การมุ่งเน้นถึงความจริงใจในการให้บริการกับลูกค้านะคะ และประเด็นที่สำคัญเราต้องการให้ลูกค้ามีความมั่นใจตลอดเส้นทางการลงทุนค่ะ
ธุรกิจหลักของบริษัทและแผนงานในอนาคตมีอะไรบ้างคะ
ค่ะ ในส่วนธุรกิจหลักของบริษัทนะคะ ก็จะเป็นแบ่งเป็นคอนโดระดับ High End ซึ่งเรามีความเชี่ยวชาญในการคัดเลือกและแนะนำให้กับลูกค้า เนื่องจากว่าเป็นคอนโดในการลงทุนสูง เพราะฉะนั้นเราต้องมั่นใจว่าลูกค้าลงทุนแล้วสามารถทำกำไรได้ดี หรือว่าซื้อเพื่ออยู่อาศัยก็สามารถอยู่อาศัยได้อย่างสะดวกสบายนะคะ และอีกส่วนหนึ่งคอนโดที่ราคาต่ำลงมา สำหรับคอนโดที่ราคาต่ำลงมาเราก็จะคัดเลือกคอนโดที่จะมีไฮไลท์ คือไม่ใช่ราคาต่ำอย่างเดียว คือเราจะเลือกคอนโดที่มีไฮไลท์อย่างเช่น อยู่ใกล้ชายหาด มีการบริหารจัดการที่ดี มีวัสดุอุปกรณ์ที่ให้ลูกค้าที่ดี และสุดท้ายอยากจะฝากไว้กับลูกค้าที่กำลังมองหาคอนโดที่พัทยานะคะ ลองมาใช้บริการของบริษัทนภักดูได้นะคะ สำหรับคนที่ยังไม่เคยมีประสบการณ์ในการลงทุน เราจะแนะนำท่านตั้งแต่ต้นจนจบให้เลยค่ะ ด้วยความยินดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ โครงการที่น่าสนใจในวันนี้ พบกันใหม่อาทิตย์หน้านะคะ
ความรู้สึกที่พิเศษเป็นสิ่งที่สร้างขึ้นมาได้
ไม่ต้องห่วงจ้ะ ทันแน่นอน
สำหรับผม ผู้นำทำในสิ่งที่คนอื่นคาดไม่ถึง
'Cause all of me loves all of you.
ซื้อ Camry ทุกรุ่นรับบัตรกำนัลสิทธิพิเศษ
Oh.
Camry The Ultimate Experience วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้